ขอเชิญร่วมบูชาสั่งจองวัตถุมงคลหลวงพ่อโต รุ่น รวย คุ้มภัย วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อหารายได้ให้กับกองทุนสวัสดิการเพื่อเด็กยากจน และเจ้าหน้าที่ของรัฐชั้นผู้น้อยจังหวัดสมุทรปราการ
ปริตานุภาโวสทารคตุ
จังหวัดสมุทรปราการ นำโดย พระเทพสมุทรวัชราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าอาวาสวัดบางพลีใหญ่ใน พระอารามหลวง และนายสุภมิตร ชินศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธี มหาพุทธาภิเษก วัตถุมงคล พระพุทธรูปและเหรียญบูชา หลวงพ่อโต รุ่น รวย คุ้มภัย เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ส่งต่อบุญกุศล สามารถมอบเป็นของขวัญให้แก่คนที่รักได้ทุกโอกาส หลวงพ่อโต รุ่น รวย คุ้มภัย ได้รับความเมตตาจากเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ อนุญาตให้จัดสร้าง และนิมนต์พระเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทย จำนวน 24 รูป มาร่วมปลุกเสกพุทธคุณ และเจิมแผ่นมวลสาร ผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษกถึง 2 ครั้ง ครั้งแรกเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2567 ณ วัดบางพลีใหญ่ใน พระอารามหลวง และครั้งที่ 2 ในวันที่ 24 ตุลาคม 2567 ณ องค์พระสมุทรเจดีย์ ปูชนียสถานสำคัญประจำจังหวัดสมุทรปราการ รูปเหรียญทรงเสมาสวยงาม ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อโต ด้านหลังเป็นรูปองค์พระสมุทรเจดีย์ ล้อมรอบด้วยยันวัดหลวงพ่อโต แต่ละเหรียญสลักอักษรย่อ สป. ซึ่งหมายถึงจังหวัดสมุทรปราการ ครั้งนี้จึงเป็นครั้งแรกของจังหวัดสมุทรปราการ ที่ได้นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่ชาวสมุทรปราการเคารพนับถือ มารวมไว้ด้วยกัน ให้พี่น้องชาวสมุทรปราการ และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ได้มีไว้บูชาและสะสมไว้เป็นที่ระลึก
ติ ภริตวา
รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย นำไปจัดตั้งมูลนิธิเพื่อหาเงินสมทบกองทุนสวัสดิการเพื่อเด็กยากจน เป็นทุนการศึกษา ค่ารักษาพยาบาล และช่วยเหลือครอบครัวของเด็กยากจนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ รวมทั้งเป็นทุนช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ของรัฐชั้นผู้น้อยที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง แต่ต้องเผชิญความเจ็บป่วย ประสบอุบัติเหตุ และขัดสนด้านทุนทรัพย์เพื่อการดำรงชีวิต จังหวัดสมุทรปราการ จึงขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค เช่าบูชาพระพุทธรูป และเหรียญหลวงพ่อโต รุ่น รวย คุ้มภัย ได้ทำบุญช่วยเหลือผู้อื่น อานิสงส์บุญส่งเสริมให้ชีวิตมีโชค มีทรัพย์ มากด้วยบารมี ชีวิตราบรื่น แคล้วคลาดปลอดภัย เชิญร่วมสั่งจอง เช่าบูชาวัตถุมงคลพระหลวงพ่อโต รุ่น รวย คุ้มภัย พระบูชา ขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว เนื้อทองเหลืองปิดทอง จำนวน 99 องค์ ราคาจอง 23,000 บาท เนื้อทองเหลืองขัดเงา จำนวน 199 องค์ ราคาจอง 13,000 บาท พระบูชา ขนาดหน้าตัก 5 นิ้ว เนื้อทองเหลืองปิดทอง จำนวน 199 องค์ ราคาจอง 10,000 บาท เนื้อทองเหลืองขัดเงา จำนวน 399 องค์ ราคาจอง 5,000 บาท เหรียญเสมาหลวงพ่อโต เนื้อทองคำ ผลิตตามยอดสั่งจอง ราคาจอง 99,999 บาท เนื้อเงินลงยา จำนวน 599 องค์ ราคาจอง 2,000 บาท เนื้อเงิน จำนวน 899 องค์ ราคาจอง 1,500 บาท เนื้อทองแดงกระไหลทอง ลงยา จำนวน 1,500 องค์ ราคาจอง 399 บาท เนื้อทองแดงลงยา จำนวน 2,500 องค์ ราคาจอง 299 บาท เนื้อทองแดงกระไหลทอง จำนวน 5,000 องค์ ราคาจอง 199 บาท เนื้อทองแดง จำนวน 10,000 องค์ ราคาจอง 99 บาท สั่งจองและติดต่อสอบถามทางไลน์จองวัตถุมงคล หลวงพ่อโต รุ่น รวยคุ้มภัย สามารถสแกนได้ทาง QR Code นี้